ครับผม มื้อนี้ CAT312D ครับผม 120 ครับผม 120 แฮง มาขุดนาบ่าวหยองครับผม ออฟฟิศบ่าวหยอง สวนเกษตรพอเพียง หรือว่าสวนเกษตรบ่าวหยองครับผม โอ้โห ครับผม ขุดบกอย่างลึกๆ เลยครับผม วันนี้บ่าวน้องก็ได้มาสวนบ่าวหยองครับผม เป็นสวนเกษตรบ่าวหยองครับ บ่าวหยองเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเกษตรครับผม ตามรอยลูกพี่เพิ่นว่า ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกว่าซั่นครับพี่น้อง มาเบิ่งแมคโครคันนี้กันครับผม 310D ครับผม ชั่วโมง 1,700 ครับผม โอ้โห บ่น่าเชื่อเลยครับผม ว่าแมคโคร 312D 120 ครับผม เครื่องขนาด 120 ขุดได้ลึกปานนี้ครับผม 4 เมตร ประมาณ 4 เมตรครับผม 3-4 เมตร ข้อสั้นๆ หนึ่งครับผม สวนเกษตรบ่าวหยองไปพุ้นครับผม พู้น สุดยอดแฮง โอ้ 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 ล้มครับผมพี่น้อง โอ้ สะดุดเลย เกือบขาดซ้ำนะ โอ้ ตาย งานเข้าเลย ซวยแล้ว โอ้ พอแมคโครคันนี้ครับผม สะดุดเลยครับผม เกือบขาดเลย โอ้ย ตาย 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 สวนเกษตรบ่าวหยองนะครับผมพี่น้อง ฝากติดตามครับผม ว่าบ่าวหยองเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับผม โครงการในภายภาคหน้าครับผม แต่ว่าเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยครับผม บ่าวหยองว่าเพิ่นขุดทางขนาดใดก็ได้บอกเพิ่นแล้วล่ะครับผมว่าเอา 5 ถึง 6 เมตรครับผม โอเค ผ่านได้ครับนี่ เพิ่นถมดินไป ถมดินไปพุ้นครับผม เพิ่นถมดินจากนี่ไป เอาแมคโคร เอาหกล้อมาขนไปพุ้นครับผม ไปพุ้น ข้างสระ เป็นรูปตัวเอสมั้งนี่ นี่ เป็นรูปตัวเองออกไปพูนพุ่นเจ้าของคนอยู่พุ่นเราก็ไปพุ่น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  หน้าบ่าวหยองนี่ ได้จากไรเนาะ เดี๋ยวค่อยสอบถามเพิ่นอีกรอบครับผม โอ้นี่แหละครับผม การเฮ็ดเกษตรนี่ มันต้องลงทุนนะครับผมว่าเฮาเฮ็ดจังไดรูปแบบใดครับผม แล้วครับผมเจ้าของสวนครับผม บ่าวหยองครับ โอ้มาฐาน มาฐานแห้งมาฐานแห้ง สอบถามได้ว่าเอาดินมาถมให้ยังวันนี้นี่
ครับผมอันนี้ก็จะรีสอร์ทครับ
โอ้โหรีสอร์ท
โอ้แมนออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศบ่าวหยอง
ออฟฟิศชาวนา
ฮ่าสุดยอดครับผม
สวนเกษตรปลายนาครับผม
ครับผม โอเคครับผม
เริ่มต้นตอนได้เปรียบ
เริ่มต้นดีๆครับผม
ครับผม เราต้องเริ่มต้นด้วยการหาแหล่งน้ำครับผม
มาตรฐานของแท้ของแท้
คิดแล้วเขาต้องเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวจังครับผมเราจะค่อยไปเบิ่งครับว่ารูปแบบการขุดของแมคโครคันนี้สิขุดจังไดครับผม
ครับผมออกแบบเองครับ
ครับผม
กับมือครับ
มาตรฐาน
นี่ผมเป็นคนออกแบบเอง
จัดไป
ครับผม
แมคโครกับมาถมออฟฟิศครับผม
ออฟฟิศชาวนาครับ
โอ้ครับผม มองนี่ก็เป็นนาสิเป็นโฮมกวางครับ โอ้ยำเรามาแมคโครคันนั้น แล่นไปสะดุดเลยครับผมสะดุดตาเลย เกือบขาดทางนึง
ครับครับครับ
ยำเราครับคุณใดครับผม เอาที่สบายใจแล้วกันแคท310แต่ว่ารถอีหลีประมาณ120ครับผม
3120
312เอ้ยดีตอนนั้น 312D
สัมพอดีเขาบอกมา
บอกเกียรติไว้ยังครับนี่
ฮะ
บอกเกียรติไว้ยังครับ
ผมมาเมืองนี่แหละครับ
มาเบิ่งว่า
โครงการไง
อ๋อเสร็จเกษตรคือกันบ่
มันจะเป็นไปได้บ่
ก็เป็นไปได้ครับผม มีตัวอย่างให้เห็นแล้วตัว
เออ
โอ้ คุณ ชั่วโมง1,700ครับผมแป๊บเดียวครับผมรถคันนี้ลีลาจัดครับ รถเท่าแก่ไทย อยู่สวนเกษตรบ่าวหยองครับผมเปอร์เซ็นต์ออฟฟิศ โอ้ตาหน้าหมอกหน้าหมอกอะไรเนี่ยนะ สวนมันได้อยู่คนละ10 ไร่ครับผม พูนหอดปลาอ้อยครับ มอไซค์คันขาว จนหอดพูนครับผม มองเบาเกตพูน เอาที่สบายใจแล้วนะบ่าวหยองเอกเกษตรครับผมแล้วแต่รถเขาสิกุดไห้มาสั่น เอาดินมาถมเห็ดออฟฟิศครับผม ใส่ห้องม่วง ทางพ้น เห็ดเป็นตัวยู่นวะ บ่าวน้องก็มาเบิ่งครับผมว่ากุดได้มาตรฐานบ่ ขุดดินไปถมที่ครับผมที่ยกไปกระท่อม เดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮาก็ถ่ายแมคโครกันก่อนครับผม ของแคทเขา ตะไทยเขาออกตัวใหม่มากครับ 312D แต่อยู่ประมาณ120ครับผม ขุดอย่างสบายใจแล้วครับเนาะ รถคันนี้ ขุดเป็นชั่วโมงครับผม 1,700 อยู่หน้าบ่าวหยองครับ แต่ว่าแล้วครับผมเขาบ่ได้แบบฝ้าวนะครับเนาะเขาขุดเล่าขุดเป็นชั่วโมงครับผมเฒ่าแก่ไทยครับผมขุดหน้าบ่าวหยองชั่วโมงหนึ่งกับประมาณนี้แหละครับผม 1,700 นี่ละ ขุดแบบสบายใจไปเรื่อยๆครับผม บ่าวหยองเพิ่นก็ดีใจครับผมกับ ได้มาขุดเฮ็ดสวนเกษตรครับผมตามรอยพ่อครับผมตามสวนบ่าวน้องครับผม วันนี้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ได้มาเบิ่งมาแนมมาแย่งให้ครับผม ว่าเพิ่นขุดจังได มาตรฐานครับพี่น้องเฮ็ดเกษตรบ่มีผิดหวังครับผมปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับผม แล้วท่านจะมีกินทุกอย่าง โอ้ดินเหนียวครับ ทายกันนะครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้องนี่ครับผม ข้อสั้นๆเพิ่นก็โอ้พูดแบบอย่างลึกเลยครับผม นี่แหละครับ ผมคาแต่แนมลงไปว่าแนมข้อรถผมสะดุดเลยครับผมเกือบขาดเลย ยางมาต่อเอายางพวกนั้นนะ เดินกว้างนี่สามารถปลูกหยังก็ได้ครับผมกูได้ฝีมือเลยครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรคือกันเจ้าของแมคโครคันนี้ครับผมโอ้ย คนขับเพิ่น เพิ่นแซวนาดินจากวันนี้ไปพูนครับผมพ่อได้ปลูกของปลูกหยังครับผมเกลี่ยใส่กันให้มันมีปุ๋ย ใน นาดินครับ ทุกอย่างต้องดำเนินการตามขั้นตอนครับผมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับผม สงสัยสิจอดมั้งครับผมค่ำแล้ว ทำงานช้าๆไปแบบสบายใจครับผม ค่ำแล้วครับผมทำก่อนได้เปรียบบอยองว่าครับผม โอเคครับผมมื้อนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมกะ สิได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับผม ได้พี่น้องเห็นกัน ความคืบหน้าของสวนเกษตรบ่าวหยองครับผม นี่ผมต้องลาแล้วเด้อครับพี่น้องว่าสิกลับไปสู่สวนครับผมสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อของบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลาอันควรแล้วครับ บักม่วงนี่ก็เป็นหน่วยเต็มต้นแล้วครับ มาทาน เดินทางไปสวนเกษตรครับผมพี่น้องบรรยากาศปลูกต้นไม้ปลูกหยังบ่ได้ครับผมมันแล้งแห้งช่วงนี้ นี่โพ่นบ่าวหยองมันก็เตรียม กับเพื่อนเนาะผมแหละผมสั่งมาครับผมให้ หาชิ้นตุ้งปุ๋ยครับผมขี่งัวขี่งัว เตรียมตัวปลูกต้นไม้โดยเฉพาะเลยครับ จัดไปอย่าให้เสีย ลมมาแล้วครับพี่น้อง เขาก็ขุดปกติของเขาแหละครับผม ขุดแบบเอาที่สบายใจของเขาแต่ว่าผม มาสะดุด <laughs> จนเกือบขาดเลยครับพี่น้องโอ้ยยังไงเนาะเกือบขาด การเดินทาง ครับผม การเวลาพิสูจน์ม้า ระยะ ทางพิสูจน์ คนครับผม นี่ครับผมสวนเพิ่น ได้คนละ10 ไร่ครับผม